ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้จะมาต่อกันในหน้า 14 และ 15 นะครับในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ชั้นป .2 นะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนนะครับ ตรงนี้หลาย ๆ ปีนักเรียนจะค่อนข้างสับสนนะครับในจำนวนเลขแต่ละหลักนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาค่อย ๆ ดูกันนะครับ เติมคำตอบและเครื่องหมาย มากกว่าหรือน้อยกว่านะครับ ตรงนี้นักเรียนจะสับสนมากจำไม่ได้ว่าอันไหนมันมากอันไหนมันน้อยนะครับคุณครูแนะนำนะครับ ตัวนี้นะครับเขียนเครื่องหมายนะครับให้ดูหัวนะครับ เป็นหัวนะเราเริ่มเขียนตรงไหนดูหัวตรงนั้นนะครับ มี2หัว อันนี้คือมาก แต่นี้ที่มาหัวเดียว อันนี้คือน้อย ฝั่งด้านนี้ด้านขวามือเนี่ยคือห่างนะครับ ไม่ต้องไปสนใจสนใจที่หัวนะครับ สนใจด้านซ้ายมือเราเป็นหลักนะครับซ้ายมือเรามี2หัวเนี่ย นะครับ บนล่างเนี่ยนะครับ คือมากกว่า แต่ถ้ามีหัวเดียว อันนี้คือน้อยกว่านะครับ ส่วนทางขวามือตรงห่างไม่ต้องไปดูนะครับจำแค่ส่วนซ้ายมือตรงฝั่งหัวอย่างเดียว คราวนี้มาดู ตัวอย่างนะครับ เปรียบเทียบ เลข 12 กับ 123 นะครับ มาดูก่อนเลข 12 เป็นจำนวน 2 หลักนะครับ เพราะมีแค่หลักหน่วยกับหลัก 10 นะครับ อันนี้เรียนมาแล้วนะครับ ส่วนเลข 123 เป็นจำนวนเลข 3 หลักนะครับ มีหลักหน่วย หลัก 10 และหลักร้อยตามลำดับที่ครูเมาส์ชี้นะครับ ดังนั้น 12 สี่เหลี่ยม 123 12 ทำไมกว่า 123 ครับ ต้องเขียนเครื่องหมายน้อยกว่าตามที่ครูบอกไป ก็คือมีหัวเดียวนะครับ อย่าจำสับสนนะครับ คราวนี้มาดูตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างให้1ข้อนะครับ การเปรียบเทียบเลข 241 กับ 45 241 เป็นจำนวนเลขกี่หลักครับ 1 2 3 มี 3 หลักนะครับ ส่วน 45 มีจำนวนทั้งหมด 2 หลักนะครับ ดังนั้น 241 มันทำไมกว่า 45 มากกว่านะครับใส่เครื่องหมายมากกว่า คราวนี้มาดูใน โทษทีนะครับหน้าข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 นักเรียนลองฝึกทำเองนะครับ ไม่ยากนะ คราวนี้มาดูหน้า 15 นะครับ เติมเครื่องหมายมากกว่า หรือน้อยกว่าลงในช่องสี่เหลี่ยมนะครับครูจะเฉลยให้ดู 2 ข้อในหน้านี้นะครับ ข้อที่ 1 74 ทำไมกว่า 254 น้อยกว่านะครับ 91 ทำไมกว่า 119 น้อยกว่าเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนข้อ 3 ถึงข้อ 10 นะครับ ลองฝึกทำเองนะครับ แค่ใส่เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่า ท่องจำให้ได้นะครับ ดูให้ได้ว่าอันไหนมากกว่าอันไหนน้อยกว่า ส่วนเลขในนี้ก็ไม่ยากนะครับ ถ้ามันมี2กับ3หลัก 3 หลักมากกว่า 2 หลักอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องคิดเลย แต่ถ้ามัน2หลักเท่ากันหรือ3หลักเท่ากัน ต้องมาไล่กันทีละหลักนะครับ หลักหน่วยหลัก10หลักร้อยต้องมาเปรียบเทียบกันว่าตัวไหนที่น้อยกว่ามากกว่านะครับ อันนี้ไม่ยากนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ฝากนักเรียนไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ